ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand บ้านทางช่องผมในคลิป EP วันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับนะก็จะเป็นการรีวิวนะครับของใหม่ของเรานั่นคือ GBT02 ที่ออกมานั่นเองแต่วันนี้เป็นการรีวิว skill ของ clan Neo Nectar นะครับผมนะว่าใช้กันยังไงนะครับนะและตัวไหนมี skill อะไรบ้างนั่นเองนะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับกับตัวแรกเลยวันนี้จะเป็นเกซูนนะครับซึ่งเป็นตัวเริ่มออกมาใหม่ที่สำหรับอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับผมนะตัวนี้ชื่อว่า สาวน้อยแห่งหม่อนอ่อนโฮ นะครับชื่อโฮจริงๆนะครับ มีความสามารถคือ auto นะครับเป็น Forerunner ก่อนแล้วก็มีความสามารถคือ active นะครับในช่อง rear guard นะครับ gen break 1นะครับ counter blast 1นำมันเข้า soul เลือก rear guard เลือก unit ใบอื่นของคุณนะครับ1ใบนะครับถ้าคุณทำนะครับ unit นั้นนะถ้าคุณทำเลือก unit ที่มีชื่อเหมือนกับ unit ที่เลือกนะครับนั้นไม่เกิน4ใบ unit จะบวก 5,000 จนจบ turn โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวออกมาปั๊มพลังอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนะถ้าเรามีอย่างเช่นเรามีอย่าง stand นี้ก็ได้นะครับนะขออนุญาต ถ้าสมมุติมันจะหา van มาสักตัวสิวิปังโอเค เป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมุติ จะติด gen break แล้วเราสามารถ counter blast 1เอามันเข้า soul นะครับเราก็เลือกชี้1ตัวตัวนี้ unit จะบวก 5,000 5,000 แต่ถ้าสมมุติมีตัวนี้4ตัวทั้งสนามจะบวก 5,000 5,000 5,000 5,000 อย่างนั้นเลยนะครับก็เป็นตัวเริ่มหนึ่งที่เรียกว่าปั๊มพลังกันป่าเถื่อนที่สุดนะครับนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวเกรดศูนย์นะครับใครไม่อยากก๊อปแล้วนะครับนะก๊อปเบื่อแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้แทนก็ work ดีดีอยู่นะครับนะโอเคมาที่เกรดศูนย์ใบต่อมาครับใบนี้เป็น trigger ด้วยนะครับนะใบนี้ชื่อว่าทหารเสือแห่งดอกพุทซ้อนโอ้โหชื่อไทยไทยพ่อคุณอารันนะครับผมนะ unit นี้จะเป็น critical trigger นะครับที่มีความสามารถคือ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากความสามารถของการ์ดที่มีชื่อว่าทหารเสือในชื่อของการ์ดคุณนะครับเลือกหงาย damage คุณไม่เกิน2ใบเอาง่ายๆก็คือมันจะมี skill ในการลากพวกใช่ไหมทหารเสือถ้าน้องๆจำกันได้นะครับพอลากลงมาถ้าเป็นตัวทหารเสือลากตัวนี้ลงมาปุ๊บนะครับได้หงาย dam คืนแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่ใช่ทหารเสือก็ไม่มีเทคไม่มีอะไรนะครับใบต่อมาครับผมเป็น PGG นะครับอันนี้น้องน่าจะรู้แล้วการ์ดได้แค่ van นะครับผมนะแล้วก็ถ้ามีตัวมันใน drop ก็หงาย dam 1นะครับอันนี้น้องๆน่าจะจำกันได้นะครับตัวต่อมาครับผมกับตัวนี้เลยนะครับผมนะ unit นี้ชื่อว่านะครับผม นักรบแห่งความเศร้านะครับโอเนียนโอเนียนนะครับน่าจะออนเนียน โอมันอ่านโอเนียนแต่มันน่าจะแปลว่าหัวหอมมากกว่านะครับ onion นะครับนะโอเค unit นี้จะมีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard นะครับ gen break 1เริ่มต้น Battle Phase คุณนะครับค้นหาการ์ดที่ชื่อว่านักรบแห่งความเศร้า หาตัวมันนั่นแหละ ไม่เกิน1ใบ call ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดคุณนะครับ call ลง rear guard จากนั้นสลับ deck คุณนะครับนะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่า อ๋อเลือกเมื่อเริ่มต้น main phase นะครับ ขออภัย ก็คือถ้ามันอยู่ในสนามนานขึ้นอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า van เราเป็นอย่างนี้แล้วกัน van เราเป็นเกรด3หรืออะไรก็ได้ เพราะมัน stride มาก่อน main phase อยู่แล้ว อ่ะพอเริ่มต้น main phase ถ้า unit เนี้ยไม่ตาย มันก็จะก๊อปพวกออกมา พอเริ่ม main phase อีกครั้งถ้าสองตัวนี้ไม่ตาย มันก็จะก๊อปมาอีก2ตัวแค่นั้นแหละนะครับ แต่ว่าต้องติด gen break แล้วแค่นั้นเอง นะ ก็ เทคง่ายๆครับ แค่นั้นเอง โอเคสำหรับตัวนี้ก็ผ่านไปเนาะ ตัวต่อมานะครับผมนะกับตัวนี้ปิง ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Maiden of Canna นะครับ มีความสามารถคือ Active ในช่อง rear guard gen break 1 Counter Blast 1ครับ และนำมันเข้าสู่ soul เลือก unit ใบอื่นของคุณ 1 ใบนะครับ และถ้าคุณทำเลือก unit ทั้งหมดของคุณนะครับ ไม่เกิน 4 ใบนะครับ unit นั้นบวก 5,000 จบ turn ก็ตัวปั๊มพลังเหมือนตัวเริ่มเลยนะครับนะพี่เรียกว่าตัวปลาถังอีนะครับนะเมื่อก่อนพี่เครียดแค้นตัวนี้มากมันทำพี่ตายบ่อยตอนเล่นญี่ปุ่นนะครับโอเค ต่อมาครับผมนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนะก็ วันคิวรี่ผู้ปรับปรุงหน้าดินนะครับ แพสมินินะครับแพสมินิกนะครับนะก็เป็นตัวทิ้ง stride นะครับ เมื่อทำการทิ้ง stride มันจะบวกให้2 gauge แล้วก็ถ้ามันลงช่อง rear guard จากมือสามารถ โชว์การ์ดเกรด3บนมือเรา1ใบนะครับ แล้วก็ search หาการ์ดที่ติดชื่อว่าลังนาคูลัสนะครับผม1ใบขึ้นมือแล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบบนมือนั่นเองนะครับก็ตัวทิ้ง stride นั่นแหละเทคเหมือนกันทุกอัน โอเค ตัวต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ แดงแจ๋ของเราเลยใน CP ก็เคยออกไปแล้วนะครับ กับอัศวินแห่งความไม่จีรังนะครับแมโฮปอัศวินแห่งความไม่จีรังแมโฮปนี่ครับจะมี skill คือ auto ในช่อง rear guard gen break 1นำ unit นี้วางไว้บนสุดของกองการ์ดคุณนะครับ แล้วก็ค้นหาอัศวินแห่งความไม่จีรังแมดีมนะครับ ไม่เกิน1ใบ จากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆในช่วง main phase ครับ ถ้าเรามีตัวนี้อยู่ในสนาม แต่ว่าเราไม่มีตัวตีอย่างเงี้ย เราสามารถตัวนี้ไปไว้ได้บนกองครับ พอไปไว้บนกองเสร็จปุ๊บนะครับ ไปหาตัวเกรด2คือแมดรีมนะครับแมดรีมคือตัวนี้นะครับ call ลงช่อง rear guard แทนมันแล้วก็จากนั้นสลับ deck ได้เท่านั้นเองนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับแมโคบนะครับ เป็นตัวแบบเป็นการเปลี่ยนตัวมาเพื่อมาโจมตีมากกว่านะครับ คล้ายๆเกียร์โคนิโก้เมื่อกี้นะครับของคลิปเมื่อกี้เลย ตัวต่อมาครับผมกับตัวนี้นะครับนะทหารเสือแห่งดอกสโนว์ดรอปนะครับ พิรุตโกะนะครับนะ ก็จะมี text continue ในช่อง rear guard เป็นตัวปลดเบรกครับนะถ้า damage เราไม่ถึง 4 ก็สามารถใช้ skill limit break ได้ โอเค อันนี้ก็ข้ามไป มาที่เกรด2กันแล้วผมใบแรกเลยใบนี้นะครับมาขาวจั๊วมาเลย ใบนี้นะครับผมชื่อว่า Maiden of Lost Memory นะครับผมนะโอเค unit นี้จะมีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard นะครับ gen break 1 counter blast 2เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จสามารถจ่ายค่า cost จั่วการ์ด1ใบก่อนเลยนะครับผมนะแล้วก็จั่วการ์ด1ใบตามจั่วการ์ด1ใบตามจำนวน unit ของคุณที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ก็คือถ้าในสนามเราอ่ะมี Lost Memory หลายตัวก็ได้ Counter Blast 2ก็จั่วตาม Lost Memory เลยเอาง่ายๆนะครับ และเลือกหงาย damage คูณ1ใบนะครับตามจำนวน unit ที่ชื่อกับเหมือนกับ unit นี้ก็คือเอาง่ายๆครับถ้ามันมี2ใบอ่ะน้องคว่ำ2น้องหงายคืน2ครับและได้จั่ว2อีกต่างหากนะครับสำหรับ Lost Memory แต่ว่ามันยืน 8,000 ก็เสี่ยงตีนนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้โอเค อ่ะตัวต่อไปครับนะอันนี้ ก็ น่าจะเห็นหน้ากันไปแวบๆเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับกับอัศวินแห่งความไม่จีรังแมดรีมนะครับผมนะแมดรีมมีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard นะครับ gen break 1 counter blast 1 soul blast 1นำ unit นี้กลับไปไว้บนสุดของกองการ์ดเมื่อจบ turn คุณในช่วง end phase นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดที่มีชื่อว่าอัศวินแห่งความไม่จีรังแมโฮปไม่เกิน2ใบ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันจากนั้นสลับกองการ์ดคุณน้องๆจะงงพี่แล้วผมจะ combo มันยังไงครับเอาง่ายๆสมมุติใน turn นี้น้องอาจจะใช้ตัวนี้ตีก่อนตีจบ turn ปุ๊บนะครับก็ดูเนี่ยไปไว้บนกองนะครับแล้วก็น้องๆก็ไปหาการ์ดที่ชื่อว่าแมดีม2ใบนะครับโผล่ออกมาปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ แยกปุ๊บ แยกล่างออกมานะครับน้องจะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับนะโอเคแล้วทีเนี้ยใน turn ต่อไปถ้าน้องยังไม่มีตัวเล่นน่ะน้องอาจจะเอาแมดีมตัวหนึ่งเก็บไปไว้บนกองนะครับแล้วก็ไปหาแมโฮปมาต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าแมโฮปยังอยู่ใน turn เนี้ยก็เอาแมโฮปกลับแล้วก็โผล่แมดีมมาอีก2ตัวเอาแมดีมกลับแล้วโผล่แมโฮปมาอีก2ตัวแค่นั้นเองขออภัยเรื่องชื่อนะครับนะ โอเคก็ skill มันจะ combo ประมาณนี้ครับมันก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพิ่มจำนวนลดจำนวนเพิ่มแต่ส่วนใหญ่จะเพิ่มจำนวนอย่างเดียวไม่ค่อยลดจำนวนนะครับนะโอเคสำหรับตัวนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับนะ โอเคตัวต่อมาครับก็ยังเป็นเกรด2อยู่เช่นกันนะครับผมเกรด2ตัวนี้จะเป็นนักรบอะไรนะนักรบมารกระสุนซุยเกะนะซุยกะนะครับผมนะเป็นแอปเปิลแตงโมเลยนะครับนะมีเทคคือ continue นะครับผมในช่อง rear guard ใน turn ของคุณ ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อว่านักรบม่านกระสุนอ๋อนักรบม่านกระสุน ซุยกะใบอื่นในช่อง rear guard unit นี้จะบวก 2,000 นั่นเองก็คือถ้ามี ในสนามมี 2 ตัวเงี้ยจะบวกตัว 2,000 2,000 และมันไม่ติด gen break ครับนะโอเค ตัวนี้ใช้ง่ายมากนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าใส่ deck นะครับแทนตัวตี 12เลยอย่างเงี้ยตามเพราะมันเล่นต้นเกมได้นะครับโอเคเกรด2ใบสุดท้ายของเราครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะกับ วิลวินดากอนนะครับก็มีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับนะสามารถ เลือกหงายการ์ดบน damage zone คุณได้ 2 ใบเลยนั่นเองนะครับปกติอันอื่นหงายใบเดียวนี่พี่แกมาเหนือครับหงาย 2 ใบเลยนะครับแต่มันติด gen break นะครับผมโอเค อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเทคง่ายอีกตัวหนึ่ง มาถึงเกรด3นะครับนะเกรด3ใบแรกของเราในวันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Maiden of f r e l o s นะครับผมนะมีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับ gen break 1 counter blast 1นะครับเมื่ออยู่ในโจมตี hit vanguard สำเร็จสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ของคุณ1ใบที่ไม่ใช่ตัวมันเองอะนะครับนะค้นหา unit ที่เหมือนกับตัวที่เลือกนั้น1ใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดคุณ อาจจะเป็นการทำรอบเพื่อตีเพิ่ม หรือว่าจะเรียกมาเพื่อเพิ่มจำนวนเพื่อเตรียมกับ turn ต่อไปก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันสำหรับเกรด3โอเค มาถึงเกรด3ใบสุดท้ายของเรานะครับนะนี่เลยนะครับกับ Vegetable Dragon นะครับนะผักมังกรผักนะครับ Vegetable Avatar Dragon นะครับนะโอ้โหชื่อยาวชิบหายนะครับมีความสามารถ 2 อย่างเช่นกันนะครับมีความสามารถอันแรกคือ auto ในช่อง vanguard gen break 1 counter blast 1นะครับเมื่อเริ่มต้นในช่วง main phase ของคุณ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ค้นหาการ์ดชื่อค้นหาตัวมันเองนั่นแหละ จากกองการ์ดคุณไม่เกิน 1 ใบนะ call ลง rear guard จากนั้นสลับ deck คุณนั่นเองนะครับนะก็เป็นการเติมพวกนะครับ counter blast 1เติมพวกแต่ว่าต้องอยู่นานๆนะครับแล้วต้องอยู่ช่อง van อย่างเดียวด้วย แล้วก็มีเทคหนึ่งครับ auto นะครับCounter blast 1 soul blast 1เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าคุณ1ใบ ค้นหาการ์ด ตัวเดียวกับชื่อที่เลือกนั่นนะไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับ deck ก็ลงมาเพื่อกอบได้ทันทีเช่นกันนะครับนะก็น่าจะไปใส่คู่กับอาชามากๆนะครับ โอเค อ่ะเกรด4ใบแรกของเราครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ กับมังกรพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นะครับ Jingle Flower Dragon นะครับ ตัวนี้นี่รู้สึกว่าน้องๆ จะมีปัญหาเรื่อง skill นี้เยอะมากนะครับ ตัวนี้จะมีความสามารถฟังดีๆนะ Active ในช่อง vanguard once per turn เลือกหงายการ์ดเลือกหงายตัวเองอะครับนะใน G Zone 1ใบ ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone คุณมี 2 ใบหรือมากกว่า เลือก unit ของคุณ 1 ใบจนจบ turn unit นั้นจะได้รับความสามารถนะครับ Continue ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะครับใน turn ของคุณ unit ทั้งหมดของคุณจะบวก 2,000 ตามจำนวน unit ที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้ น้องๆอาจจะไปงงว่า เฮ้ยพี่แล้วมันจะชื่อเหมือนกันยังไงอะ มี study case ครับ ให้ดู อย่างเช่น ตัวนี้ stride มา แต่ว่าสนามน้องๆอาจจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตหา ตัวอะไรก็ได้ช่างมันไปก่อนอ่ะ น้องๆจะเป็นอย่างนี้นะครับอีกใบหนึ่งพี่ขอจำลองไว้ว่าเป็นไอใบนี้คว่ำคือเป็นใบเดียวกันไปแล้วกันเนาะคือเป็นใบนี้หมดนะครับนะ หรือเป็นอย่างนี้ก็ได้ขออภัยนะครับไม่ได้แกะเพิ่มแกะมาแค่2กล่อง อ่ะ study case จะเป็นอย่างนี้ครับคือถ้าน้องๆวางเสร็จปุ๊บมันเป็น skill active น้องก็ทำการหงายตัวเองก่อนปุ๊บนะครับถ้ามีการเป็นใช้เป็น stride ครั้งที่2เนี่ยจะเห็นน้องอาจจะเลือกตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมี2ตัวในสนามเหมือนกันนะครับหรือสมมุติถ้าไอตัวนี้สมมุติว่าเป็น draw trigger อีกใบก็คือ3ใบใช่ไหมสมมุติตัวนี้เป็น draw trigger นะตัวซ้ายมือข้างล่างนะครับอ่ะพอเปิดปุ๊บน้องเลือกที่ตัวนี้นะครับอ่ะเลือกตัวนี้ unit นี้มันจะบอกว่ามันจะบวก 2,000 ให้ทุกตัวตามจำนวนการ์ดที่เหมือนมันถ้ามันมีตัวเหมือนคือตัวนี้และตัวนี้สมมุติตัวนี้เป็นตัวนี้นะถ้าสมมุติมันเหมือนกันปุ๊บมันจะบวกเท่าไหร่ล่ะ 2,000 2,000 2,000 6,000 unit ทั้งหมดในสนามจะบวก 6,000 ครับก็เท่ากับว่าแถวหนึ่งอย่างเงี้ยจะบวกไป 12,000 นะครับนะก็ขออภัยอาจจะไม่ใช่ มันจะบวกเท่าไหร่นะลืมเฉยนะครับมันจะบอกบวก 2,000 ใช่ก็จะบวก 6,000 แต่ว่าถ้าสมมติมีแบบสนามเนี่ยถ้าสมมติเป็นการ์ดจริงของมันจะเป็นมีแค่2ใบเนี่ยจะบวก 4,000 4,000 4,000 4,000 4,000 ทั้งสนามนั่นเองนะครับนะก็คือต้องเล่นกับตัวที่มีหน้าเหมือนกันครับแล้วมันจะตีแรงมาก นะก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นท่าที่แบบกดด้วยพลังอย่างเห็นได้ชัดครับนะโอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับ skill ของ Jingle Flower นะครับนะ ก็หลายๆคนอาจจะงงกับ skill ตัวนี้เนาะโอเคนะครับมาถึงใบสุดท้ายเกรด4ใบสุดท้ายของเรากันวันนี้นะครับผมสำหรับ Neo Nectar นะครับก็จะเป็น GR นะครับหรือตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะชื่อว่าเจ้าหญิงบุปผาแห่งต้นฤดูใบไม้ผลินะครับพริมาเวล่านะครับนะก็จะมีความสามารถคือ auto นะครับในช่อง vanguard counter blast 3นะครับแล้วก็เลือก normal unit ก็คือการ์ดที่ไม่ใช่ trigger แหละนะครับใน drop soul ของคุณ5ใบนะครับและนำไปไว้ใต้กองการ์ดคุณนะครับผมเลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณ1ใบด้วยนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard ของคุณไม่เกิน2ใบนะครับก็เลือกก่อนนะครับไม่เกิน2ใบค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือน rear guard นะครับนะ ชื่อละไม่เกิน2ใบนะครับ จากนั้น call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันนะครับจากนั้นสลับของการ์ดคุณก็คือเอาง่ายๆครับถ้า ใน สนามเราเป็นกรณีเดิมแล้วกันสมมุติ เป็นอย่างนี้1 2นะครับจริงๆมันเอาอะไรตีไปก่อนก็ได้ครับนะน้องอาจจะแบบ มีตัวตีไปสมมุตินะเป็นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ น้องอาจจะเอาข้างนี้ตีไปก่อน ตีเสร็จปุ๊บนะครับนะแล้วน้องอาจจะเอาแวนวิ่งครับ อ่ะแล้วทีนี้ต้องพอใช้ skill ปุ๊บนะครับเก็บ drop 5ใบเสร็จเราก็ทำการเลือกไอ้ unit 2ตัวเราทำการเลือก unit ว่าเราจะก๊อปตัวไหนออกมาเราอาจจะชี้ไปที่แมโฮปกับแมดีมก็ได้นะครับนะแล้วเราก็ทำการก๊อปปี้มันออกมานะครับไม่เกิน2ใบครับอย่างละไม่เกิน2ใบก็เท่ากับว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เพื่อเอามาแนวตีใหม่นะครับนะ หรือจะเอาแค่อย่างละใบก็ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างให้มาเยอะนะครับมันบอกว่า มันบอก ชื่อละไม่เกิน2ใบนะครับเราอาจจะเอาแบบ ตัวแมโฮปมาเพิ่มก็ได้แต่พี่แกะไปแค่2กล่อง ก็มันจะทำให้มันตีเพิ่มได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติแบบมันจะมีแบบช็อตดุดันนะแบบตีไปแล้วนะครับตีข้างตีข้างตีนะครับข้างหนึ่งอาจจะตีไม่บูทหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับเพื่อเรียกมาใหม่ทั้งสนามเลยก็ได้เพราะว่ามันเรียกมาแล้วแล้วมันค่อยทับช่องครับตัวชื่อพวกนี้ก็จะติดอยู่ยังไงไปลองดูในคลิป Battle อีกทีแล้วกันนะครับนะโอเคสำหรับตัวฮิมาเวล่าก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่ากิน dam กับมือระดับหนึ่งเลยนะครับนะในความเป็น GR ยุคแรกๆนะครับนะ โอเคก็ขอบคุณมากแล้วกันในวันนี้ที่ติดตามนะครับอย่างเช่นเคยเลยถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป skill บอก skill ของใหม่ๆที่เพิ่งออกต่างๆนี่แน่นอนสุดท้ายนี่ก็คุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะผมสวัสดีครับ